Novel Voice Channel นิยายวาย by สตาร์
สวัสดีค่ะทุกคน คุณกำลังอยู่ใน Novel Voice Channel และพลอยอีกเช่นเคยค่ะ เรามาต่อกันที่เมียทาสบทที่ 12 แล้วค่ะ ความเดิมมาที่แล้วเนี่ย พี่สิงห์เหนือกำลังจะแข่งขันว่ายน้ำนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วนะ ก็จะเป็นช่วงที่แบบเริ่มจะท้ายๆแล้ว ดังนั้นบทก็จะสั้นและกระชับเพื่อความตื่นเต้นและลุ้นของเนื้อหาค่ะ ก็อาจจะไม่ยาวนักแต่ความสนุกรับรองว่าเท่าเดิมแน่นอน ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ 12 การแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆ ทั้งมอเอสและมอทีผลัดกันแพ้ชนะมาจนถึงตอนนี้เหลือประเภทการแข่งขันเดี่ยว ที่จะตัดสินได้ว่าคะแนนของสถาบันไหนมากกว่ากันในปีนี้ และการแข่งขันนั้นก็คือว่ายน้ำฟรีสไตล์แบบเดี่ยวชาย สองสถาบันที่ก่อสงครามกันด้วยกีฬาแทนการวิวาท ไม่มีใครยอมใคร จ้อยเกือบจะมีเรื่องกับนักกีฬาฝั่งนั้น เนื่องจากแข่งว่ายน้ำแบบผลัด4คน แล้วถูกเตะขาเนียนๆตอนกำลังจะกลับตัว ทำให้เสียหลักว่ายช้ากว่าอีกฝ่ายจนแพ้ไป เฮีย ผมขอโทษ เดอะแก๊งทั้งสี่ก้มหน้าก้มตามองปลายเท้าของสิงห์เหนือและประธานชมรมด้วยความรู้สึกผิด มือทั้งสองข้างของปีหนึ่งที่นับถือพวกเขาจนพยายามสอบเข้าวิศวะได้กำหมัดแน่น พวกมึงขอโทษทำไม ถ้าผมไหวตัวทัน เราก็จะไม่แพ้ จ้อยพูดอย่างเจ็บใจ เฮียเกลือถอนหายใจดังลั่น เพราะจริงๆในตอนแรกเขาก็ดูไม่ออกหรอกว่าโดนโกง มันใช้จังหวะที่ดีมาก เหมือนฝึกมาและรู้มุมที่กรรมการจะมองเห็น แม้คนดูบางคนจะรู้ก็ตาม แต่ใครล่ะจะกล้าประท้วง ถ้าไม่อยากมีปัญหา งั้นไอ้จ้อย มึงจะโทษพวกมันสองตัวด้วยไหมที่แพ้ มือหนาของคนอาวุโสชี้ไปทางนักกีฬาอีกสองคน ซึ่งก็แพ้ไม่ต่างกัน ไม่เฮีย พวกมันโดนถีบท้องตอนออกตัว กรรมการก็ไม่เห็น แม่งเอาตาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ จังหวะลงน้ำพอดี ไม่ทันสังเกตหรอก ขนาดกล้องยังถ่ายไม่รู้เลย เรื่องนี้เราไม่ผิด เฮียไม่โทษมึงหรอก กีฬามีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา อยู่ที่ขาวสะอาดหรือเปล่าแค่นั้น แต่เฮียสินกับเฮียสิวก็โดนยังชนะเลยนะเฮีย ลงโทษพวกผมเถอะ พัว หัวของจ้อยสะบัดอย่างแรงตามคำเรียกร้องขอบทลงโทษ แต่ไม่ใช่จากของประธานชมรม แต่เป็นฝ่ามือที่ไม่เคยออมแรงของรุ่นพี่อีกคนที่พวกเขารัก หน้าดุดุและสายตาคมที่แสดงถึงความโมโหอัดแน่นน่ากลัวจนแทบฉี่ราดกันทั้งคณะ อ้อนมือนัก เฮียสิงห์ อย่าให้ได้ยินอีก เป็นน้องกู ถ้าอ่อนแอก็ไสหัวไป เฮีย เก็บแรงมึงไว้ช่วยกูเหยียบพวกมันดีกว่า หนุ่มโยธาพูดแล้วดันรุ่นน้องออก ก่อนจะเดินไปที่สระน้ำเพื่อเตรียมตัวแข่งในรายการสุดท้าย เด็กแก๊งมองตามหลังรุ่นพี่ที่นับถือไปตาละห้อย ศิวะและศิลเดินมาตบไหล่จ้อยที่โดนฝ่ามือมารไปอย่างปลอบใจ ไม่ต้องคิดมาก ไอ้สิงห์มันพูดไม่เก่ง มันแค่จะบอกว่ามึงไม่ผิด เดี๋ยวรอดูชัยชนะแล้วไปกระทืบไอ้เหี้ยพวกนั้นดีกว่า ส่วนที่มึงบอกว่าทำไมกูกับไอ้สินไม่พลาด อันนี้ก็จ้องเฮียของพวกมึงไว้ให้ดี แล้วจะรู้เอง เด็กแก๊งทั้งสี่หันไปมองสิงห์เหนือทันทีที่ศิวะพูดจบ ร่างสูงยืนประจันหน้าอยู่กับคู่แข่งที่ยิ้มกวนประสาท และดูเหมือนจะพูดอะไรกันแต่พวกเขาไม่ได้ยิน ไง มึงเหรอวะ ไอ้สิงห์เหนือ คู่แข่งต่างสถาบันเดินเข้ามาทำท่าเหมือนทักทาย ทั้งที่ปากฉีกยิ้ม แต่ตาเหมือนจะฆ่าฟัน สิงห์เหนือมองผ่านมันไป เหมือนเป็นเพียงขยะไร้ค่า แล้ววอร์มร่างกายต่ออย่างใจเย็น คนที่โดนเมินโมโห รีบเข้าไปใกล้พูดด้วยเสียงเบาที่ได้ยินกันแน่ๆแค่สองคน มึงกระทืบน้องกูปางตาย วันนี้กูจะกระทืบเมียมึง คนหล่อยกยิ้ม แต่เป็นยิ้มสมเพช เขามองคนแปลกหน้าที่ดูจะแค้นตนนักหนา ก่อนจะเดินเข้าเผชิญหน้าอย่างไม่มีท่าทีเกรงกลัว ดุจพยัคฆ์จ้องสุนัขซึ่งเห่าหอนไม่เลือกที่ เมียกู มึงแตะ ตาย หนุ่มโยธาว่าก่อนจะยื่นมือไปทำความรู้จัก ตบตาคนดูให้คิดว่าพวกเขาญาติดีกัน สิงห์เหนือบีบมืออีกฝ่ายแน่น แม้มันจะพยายามบีบตอบ แต่ก็สู้แรงเขาไม่ไหว ทำได้เพียงกัดฟันทนเท่านั้น ว่าเขาจะยอมปล่อยเมื่อไหร่ มึงอยากได้หัวใจกู คนหล่อถาม ถ้าว่ายน้ำชนะ ก็เอาไปเลย แต่จำไว้ ถ้ามึงแพ้ เจอนรกของจริงแน่ ครับ อ้อย กูไม่ใช่คนดี แต่กูคนจริง พูดจบร่างสูงของหนุ่มโยธาก็ปล่อยมือออกจากคนตรงหน้าแล้วหันกลับไปประจำที่ของตัวเองทันที คนที่ยืนอยู่กัดฟัน ได้ยินมาเสมอว่าสิงห์เหนือของมอเอสน่ากลัวแต่ไม่นึกว่าจะขนาดนี้ คนดูทางสแตนส่งเสียงเชียร์สนั่นเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ทั้งสองคนเตรียมตัวเข้าประจำที่และเมื่อนกหวีดดังก็กระโจนลงสระน้ำกันทันที สิงห์เหนือ ว่ายด้วยความเร็วในท่าฟรีสไตล์ อีก6คนก็เช่นกันเขาว่ายน้ำตามไม่คิดมาก่อนว่าจะเร็วขนาดนี้ ตอนออกตัวพยายามใช้มุกเดิมๆแอบต่อยท้องแต่กลายเป็นว่าสิงห์เหนือไวกว่าเขาราวกับคนละระดับ กรี๊ดพี่สิงห์เหนือ สิงห์เหนือสิงห์เหนือสิงห์เหนือ เสียงเชียร์ของผู้ชมดังสนั่นทุกคนล้วนแต่เรียกชื่อสิงห์เหนือไม่ใช่แค่หน้าตาหล่อแบบแบดบอยแต่เพราะท่วงท่าว่ายน้ำที่ดุดันแข็งแรง กล้ามเนื้อเรียงตัวสวยและแน่นจนน่าสัมผัส ร่างสูงราวกับปลาฉลามในน้ำทะเลที่อันตรายแต่ก็น่าค้นหาในเวลาเดียวกัน จุดกลับตัวอยู่อีกนิดเดียว คนว่ายน้ำตามจะใช้โอกาสนั้นดึงขา แต่เพราะเขาไม่ได้ว่ายเร็วเท่าอีกคนเลยพยายามเอื้อมมือดึงก่อนที่สิงห์เหนือจะกลับตัว มือของคนไม่ประสงค์ดีก็คว้าเข้าไปที่ขาข้างหนึ่งอย่างรวดเร็ว คว้าจับแน่นแต่ยังไม่ทันที่จะดึงสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขาแกร่งตวัดอย่างแรงม้วนจนแขนเขางอด้วยความเร็วก่อนจะใช้เป็นฐานถีบตัวออกทำให้แขนข้างขวาของคนจับดังกรอบ มันเจ็บมากจนต้องร้องออกมาจากใต้น้ำ เด็กต่างสถาบันกุมแขนของตนแน่นสำลักน้ำไปหลายอึกเขามองสิงห์เหนือที่กลับตัวแล้วยิ้มมุมปากให้อย่างเหยียดหยามก่อนจะว่ายออกไป ลำพังแค่ตามยังยากกับความเร็วในระดับนั้นตอนนี้แขนยังมาเจ็บเพราะความโกงของตัวเองอีก นึกถึงหน้าน้องชายที่ยังไม่ฟื้นแล้วก็ได้แต่เจ็บใจ เขาไม่สนแล้วแข่งอะไรยังไงก็ต้องได้แก้แค้น คนที่รู้แน่ๆว่าตนจะได้รับความพ่ายแพ้ยืนขึ้น ความเจ็บที่แขนเริ่มชาไม่สนแล้วว่ากติกาเป็นอย่างไรกระโจนไปหาอีกฝ่ายทันที สิงห์เหนือที่ขึ้นจากน้ำเมื่อชัยชนะเป็นของตนถอนหายใจ คนหน้านิ่งไม่ได้ตกใจที่พอหันไปอีกฝ่ายจะเข้ามาใกล้ ท่ามกลางความตื่นตระหนกของทุกคน เขาดีดตัวขึ้นเหนือน้ำนั่งบนขอบสระ มองคนที่โผล่ขึ้นมาง้างหมัดแล้วก็ถีบยอดหน้าไปอย่างแรงจนหงายหลัง วิธีนักกีฬามันไม่ชอบก็ต้องนักเลงและเมื่อกี้ทุกคนก็เป็นพยานได้ว่าสิงห์เหนือป้องกันตัว
กูเห็นคนแบบมึงบ่อย พวกดีแต่เห่า
ร่างสูงพูดเย้ยแค่นั้นก่อนจะลุกเดินออกมาทิ้งให้ศัตรูเจ็บแค้นอยู่ในสระ วิศวะตีกันมันนานมาแล้วตอนนี้ก็ยังตีบ้างแต่หาทางหลบตำรวจเอาเขาสู้ด้วยความยุติธรรมที่สุดและเดินกลับมาหาเพื่อนๆที่รออยู่อย่างภาคภูมิ เฮีย เด็กแก๊งเรียกอย่างดีใจวิ่งเข้ามากอดสิงห์เหนือแค่พยักหน้าและตบหัวจ้อยเบาๆ
เฮียจ้อยขอโทษ จ้อยรู้แล้วว่าเฮียอยากจะสอนอะไรต่อให้มันโกงหรือไม่โกงถ้าเราเร็วกว่าก็ชนะ ขอโทษที่งี่เง่านะครับเฮีย ลูกผู้ชายต้องหัดรู้จักยอมรับความแพ้ มึงจำข้อนี้ไว้
คนจริงอย่างสิงห์เหนือเดินผ่านรุ่นน้องที่ทำหน้าตาซึ้งไปหาปู่รหัสที่ยืนกอดอกอยู่
กรรมการเห็นที่มันโกง
เฮียเกลือว่า
ไม่เห็นก็ตาบอดซะ <laughs> งั้นไปรับบรรณาการของเรากันตอนเย็น ตอนนี้มึงไปรับหัวใจของมึงไป หรือมึงจะรอรับถ้วยรางวัลแทนก็ได้นะ
กุญแจถูกชูขึ้นตรงหน้าพร้อมสายตาที่ปรายไปข้างหลัง ถ้วยรางวัลดูพร้อมที่จะมีเจ้าของแต่สิงห์เหนือไม่ได้สนใจเขาคว้าเอากุญแจมาและเดินไปทางห้องพักนักกีฬาทันที ที่ซึ่งมีหัวใจของเขาอยู่ในนั้น จบการแข่งขันคำตัดสินคือมอทีโกงอย่างไม่น่าให้อภัยและถูกปรับแพ้ การแข่งขันของสองสถาบันจบลงที่ชัยชนะตกอยู่ในมือมอเอสอีกครั้ง พวกเขาที่พ่ายแพ้เดินหนีส้นเท้ากลับมหาลัยอย่างโกรธแค้น บรรณาการที่เฮียเกลือขอมาคือสัญญาสงบศึกและเลิกแล้วต่อกันเพื่อจะได้ไม่ส่งต่อความแค้นให้คนรุ่นหลังแต่พวกเขาทำไม่ได้ ความเป็นรองที่เป็นมาตลอดมันทำให้เจ็บใจเกินกว่าจะยอมรามือกันไปง่ายๆเพียงแค่ข้อตกลงบ้าๆประธานชมรมที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับเฮียเกลือเองก็คิดว่ามันควรหยุดลงความแค้นระหว่างสถาบันไม่ได้ส่งผลให้ใครดีขึ้นถึงเวลาที่ควรจะโตเป็นผู้ใหญ่สักที ดังนั้นงานนี้ประธานฝั่งพวกเขาถึงได้ไม่มาร่วมงานเพราะไม่เห็นด้วยที่จะโกง
เฮียเอ้ย
เขาเตะถังขยะข้างทางในซอยเปลี่ยวเมื่อนึกถึงใบหน้าของคนที่เพิ่งจะแข่งแพ้มา นี่เป็นความอัปยศที่ตราหน้าไปจนวันตายว่าแก้แค้นแทนน้องชายตัวเองไม่ได้
อีสิงห์เหนือ
เขาเรียกชื่อนั้นออกมาด้วยความเคียดแค้น
กูว่ามึงพอเหอะวิน แค่นี้ชมรมก็ถูกยุบแล้ว มึงทำมากกว่านี้พวกพี่ๆได้เล่นมึงจนไปนอนข้างๆน้องมึงแน่ ก็ไม่ใช่เพราะมันหรือไง ถ้ามันไม่ทำน้องกู ก็น้องมึงไปหาเรื่องเมียมัน งั้นกูก็จะไปกระทืบเมียมัน
ร่างสูงของเด็กมหาลัยที่เคยร่าเริงอย่างวินตอนนี้คล้ายหมาจนตรอกสติหายไปหมดจนเพื่อนๆพากันจับไว้แทบไม่ทัน ในตรอกซอกที่แคบและสกปรกเป็นทางลัดกลับมหาลัยไปรับโทษที่พวกเขาก่อไว้
พออีวิน เพื่อนในกลุ่มตะคอกมึงตั้งสติ กลับไปรอดให้ได้ก่อนเถอะ เขาแข่งกันดีๆมาตลอด4 ปีแพ้ก็แพ้อย่างมีเกียรติเป็นเพื่อนกันได้ด้วยซ้ำมาพังที่รุ่นเรามึงคิดดูนะใครจะปล่อยมึงไว้ กู แล้วจะไปเล่นเมียสิงห์เหนือ มึงไม่รู้เหรอว่ามันเป็นใคร ตอนแรกกูก็นึกว่ามึงมีดีพอจะสู้ทุย ถ้าเด็กในปกครองมันตามมารุมเพราะมึงไปกร่างก็ไม่แปลกเลย นั่นมัน ใช่ พวกนายคิดถูกมันไม่แปลกหรอก
เสียงเข้มที่ทรงพลังดังขึ้นมาจากส่วนลึกของซอยเปลี่ยวทำกลุ่มเด็กมหาลัยสะดุ้งขนลุกเกรียว พวกเขาหันไปมองพร้อมกัน มีขายาวคู่หนึ่งกำลังก้าวมาทางนี้ กางเกงยีนขาดๆกับเสื้อยืดสีดำเข้ารูปในมือถือบุหรี่ที่กำลังเผาไหม้ปล่อยควันออกมา และทันทีที่เดินมาจนต้องแสงไฟพวกเขาก็ได้เห็นใบหน้าของคนคนนั้นที่ทำให้ตะลึงจนต้องอ้าปากค้าง
สวัสดี กู
เสือใต้ ค่ะก็จบลงแล้วกับบทที่ 12 ของเมียทาสค่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นไคลแม็กซ์เนาะก็จะค่อนข้างสั้นและกระชับเพื่อให้ลุ้นไปในตอนถัดไปค่ะ ก็มีปมปริศนาแล้วก็ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องมาให้ลุ้นกันนะคะไม่ใช่แค่กุ๊กกิ๊กไปอย่างแน่นอน ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Novel Voice Channel และพลอยจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้อัปเดตยอด pre นะคะยังไม่เต็มค่ะคุณสามารถสั่ง pre-order ได้แล้วก็ยังได้รับจดหมายของสิงห์เหนือด้วยค่ะถ้ายอดเต็มจะปิดนะคะตอนนี้ยังไม่เต็มค่ะใครที่จองไว้รีบโอนหน่อยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและรับฟังเจอกันในตอนถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ กระซิบส่งท้ายกันว่า นิยายของพลอยที่พลอยเป็นคนเขียนเนี่ยด้วยนามปากกา Star Diamond สามารถไปอ่านได้ในเว็บเด็กดีรีดอะไรธันวาลัยฟิกชั่นลอง สามารถไปอ่านได้ในเว็บทั้งหมดนี้เลยค่ะ ฝากด้วยนะไปดูกันถ้าใครชอบ